สำหรับวิชาสุดท้ายก่อนที่ลูกๆจะไปพักรับประทานอาหารนะคะ ก็คือวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีนะคะ วันนี้จะเป็นวิชาการงานเราจะขึ้นเรื่องใหม่ นะคะ วันนี้จะขึ้นเรื่องอะไรนะคะ วันนี้จะเรียนเกี่ยวกับ เกษตรนะคะ การเกษตรนะลูกนะ จะเป็นการทำนาปลูกผักปลูกไร่ เดี๋ยววันนี้อาจจะมีการให้ทำโปรเจกต์ โดยอาจจะให้ลูกๆไปเพาะถั่วเขียวส่งคุณครูก็เป็นได้ เพาะต้นเดียวลูกใส่กระถางนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสั่งอีกรอบหนึ่งว่า จะให้ทำอะไร นะคะ อาจจะให้เพาะถั่วเขียวส่งคุณครูนะคะ เป็นการถ่ายรูปส่ง ถ่ายตัวเองคู่กับต้นถั่วเขียวนะคะ เพราะว่าบางคน จะไป แอบซื้อที่ตลาดสนามหลวง2นะคะ ใช่ไหม บางคนลักไก่นะ ถ่ายก่อนปลูก ระหว่างปลูกนะคะ ถ่ายวิวัฒนาการตัวเองกับต้นถั่ว จะให้ลูกๆดูแลเอง นะ อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน โปรเจกต์เก็บคะแนน ให้ลูกๆปลูกถั่วเขียวส่งนะคะ ไม่ใช่ส่งตอนโตนะ ฟังก่อน ไม่ได้ให้ส่งตอนมันโตแล้ว คือถ่ายตั้งแต่เริ่มปลูก เริ่มโต เริ่มงอกนะคะ ถ่ายตลอดเวลาถ่ายคู่กับตัวเองอะค่ะ สมมติอันนี้เป็นต้นถั่วเขียวคุณครูปลูกใส่กระถางนะคุณครูก็จะถ่ายรูป อันนี้ถ่ายคู่กับตัวเอง ถ่ายปุ๊บ นี่สมมติเป็นต้นถั่วเขียว ผ่านมา1อาทิตย์ถ่ายอีกครั้งหนึ่งคู่กับตัวเองว่างอกหรือยัง เข้าใจไหม ต่อมาอาทิตย์ที่2ถ่ายอีกค่ะ ต้นเริ่มสูงขึ้น ก็ถ่ายคู่กับตัวเองไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคุณครูจะสั่งอีกครั้งหนึ่งละกัน เดี๋ยววันนี้จะเรียนเรื่องเกษตรกันก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ลูกๆหยิบหนังสือวิชาการงานอาชีพขึ้นมา พร้อมนะ หยิบหนังสือเรียนขึ้นมาเล่มเด็กผู้ชายค่ะ หยิบเล่มเด็กผู้ชายขึ้นมา
ตัวสระอีเขาก็จะยังอยู่ที่เดิม แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คำคำนั้นนะคะ
หยิบขึ้นมา
พยัญชนะต้นสองตัวนะคะ
นี่ค่ะ
สระอีเขาก็จะ
การงานอาชีพก็จะเป็นเรื่องงานเกษตรนะคะ
นำไปเขียนข้างบน พยัญชนะต้นตัวที่สอง
งานเกษ ตรซึ่งจะอยู่ในหน่วยที่ 3
จำได้ไหมเอ่ยบางคนบอกว่าใช่ค่ะคุณครูจำได้
หน่วยที่ 3 ค่ะ เล่มผู้ชายเล่มนี้เนาะ เล่มผู้ชายรดน้ำผักนะคะ
คือคำนี้ยาก
อยู่ในหน่วยที่ 3
มี อยู่ดังนั้นให้นักเรียนจำให้ได้ด้วยนะคะ
หน้าที่
นักเรียนคะหลังจากที่เรานะคะ
40 ค่ะ
ดูเพื่อนไปแล้วนักเรียนรู้ว่าสระอีเนี่ย
ลูกๆเปิดไปหน้าที่ 40 39 นะคะ
มีลายเสียงยาวนะคะแล้วก็วิธีการใช้สระอีทำอย่างไร
ก็จะเป็นเกษตรต่างๆนะคะไม่ใช่แค่การปลูกผักปลูกข้าวนะ
นักเรียนจำที่
มีหลายอย่างมากนะคะแต่เขาเรียกรวมกันว่าเกษตร
ครูบอกได้ไหมคะ
ซึ่งเราก็จะเรียนเกี่ยวกับความสำคัญนะคะ ความสำคัญของงานเกษตร ประเภทของงานเกษตรนะคะ และการนำผลผลิตจากพืชและสัตว์ไปใช้ประโยชน์และการดูแลรักษาพืชนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย อันดับแรกนะคะ มาดูเกษตรนะคะ เกษตรเป็นการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ นำพืชและเนื้อสัตว์มาใช้ประโยชน์ เช่น บางคนปลูกผัก ปลูกผักไว้ทำอะไรนะคะ เราก็ปลูกผักไว้กินใช่ไหมคะ นำมาใช้ประโยชน์ก็คือนำมาใช้ในการกิน บางคนปลูกขายนะคะ มีหลายอย่าง ปลูก1ปลูกไว้กิน 2ปลูกไว้ขายนะคะ เพื่อนำเงินมาใช้ในครอบครัวนะคะ มาดูความสำคัญกันนะคะ มนุษย์ใช้ประโยชน์จากพืชและสัตว์ในการดำรงชีวิตนะคะ บางบ้านนะคะ ปลูกผักเอาไว้เป็นอาหาร เลี้ยงไก่เอาไว้เป็นอาหารนะคะ บางบ้านปลูกเลี้ยงเยอะมากก็จะเอาไว้ขาย แต่บางบ้านพื้นที่ไม่เยอะก็จะใช้เอาไว้สำหรับบริโภคเท่านั้นนะคะ แล้วก็ต่อมาเลี้ยงสัตว์นะคะ เลี้ยงสัตว์นอกจากจะเอาไว้กินแล้วก็คือเลี้ยงควาย เลี้ยงกระบือเนี่ยเอาไว้ไถนาด้วย สมัยก่อนก็จะเอาไว้ไถนานะ เขายังไม่มีรถไถ เขาจะใช้สัตว์เนี่ยในการไถนาแทนแล้วก็ลากเกวียนนะคะ แล้วก็ใช้แรงงานนะคะ ก็คือใช้ม้าใช้ลาเนี่ยในการลากเกวียน เห็นไหมข้างหลังก็จะเป็นเกวียนนะคะ เอาไว้ขนสินค้าลากสินค้า เพราะว่าใช้คนลากไม่ได้ คนไม่มีกำลังทนทานขนาดนั้นนะคะ สมัยก่อนเขาก็เลยใช้สัตว์เนี่ยในการลากสิ่งของนะคะ ใช้ไถนา คนเราไถนาไม่เป็นนะลูก เขาจะใช้วัวนะคะในการเดินและเราเดินตามนะ ต่อมานะคะ การปลูกพืชนะคะ เกษตรกรก็จะมีการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ การประมง ใครที่อยู่ใกล้ทะเลเขาจะทำเกี่ยวกับประมงนะคะ แต่บ้านเราไม่ได้อยู่ใกล้ทะเลก็จะเป็นการปลูกพืชนะคะ ปลูกผักมากกว่า แล้วก็บ้านคุณฝนเนี่ยก็จะเป็นโซนเลี้ยงสัตว์นะคะ เกษตรผสมผสานนะคะ ปลูกข้าวปลูกนา เกษตรผสมผสานหมายถึงว่าทำหลายอย่างคู่กัน เช่น เห็นไหม ภาพนี้ เห็นไหมคะ เขาปลูกข้าวใช่ไหมคะ แต่เป็ดก็ลงไปเล่นน้ำที่ไร่นาได้ด้วยนะคะ เป็นการเลี้ยงแบบผสมผสาน 1 ปลูกข้าวได้ด้วยไร่นา แล้วก็สามารถเอาเลี้ยงสัตว์ได้ด้วย เขาเรียกว่าผสมกันนะคะ เพราะว่าบางพื้นที่นะคะ เป็ดเขาก็จะเลี้ยงแค่ในคอกใช่ไหมคะ ก็จะอยู่แค่ในกรงในคอกนะคะ แต่ว่าต่างจังหวัดเขาจะเน้นเลี้ยงแบบผสมผสานแบบปล่อยให้ไปเดินเล่นด้วย จะได้ไม่เครียดนะคะ เป็ดจะได้แข็งแรง ไปเดินเล่นตามทุ่งนาบ้าง หากินแมลงในทุ่งนาบ้างนะคะ พอถึงเวลาเขาก็จะไล่เข้าคอกนะคะ เขาก็จะไล่เข้ากรงเหมือนเดิมนะคะถึงเวลาเขาก็จะมาปล่อย บางบ้านบางเกษตรกรนะคะเขาจะเปิดเพลงให้ฟังด้วยนะเวลาไก่เขาเลี้ยงไก่ บ้านฝนจะเปิดเพลงให้ไก่ฟังด้วยเพื่อให้ไก่อารมณ์ดีและจะได้ออกไข่บ่อยๆนะคะเขาก็จะมีวิธีส่วนมากเขาจะนิยมปล่อยเป็ดแต่ไม่นิยมปล่อยไก่นะเป็ดเขาจะชอบเล่นน้ำนะคะเขาจะเป็นสัตว์ที่ขี้ร้อนเขาก็จะต้องปล่อยไปเล่นน้ำแล้วก็ขึ้นมานะคะแต่ไก่เล่นน้ำไม่ได้มีแต่จะจมน้ำตายนะ บางคนหวังดีนะคะเห็นไก่ร้อนเอาไก่คุณแม่ไปปล่อยลงน้ำนะคะตายนะลูก ไก่ว่ายน้ำไม่เป็นเหมือนเป็ดนะเป็ดเขาจะมีเท้าค่ะเท้าเขาจะเป็นพังผืดคือติดกัน นิ้วเขาจะติดกันใช่ไหมเขาจะมี3นิ้วอย่างนี้แล้วตรงนี้เขาจะติดกันแล้วตรงนี้เขาจะสามารถว่ายน้ำได้ไปมาไปมานะคะแต่ไก่ไม่มีไก่เขาเป็นนิ้วใครนิ้วมันไม่มีพังผืดนะคะเขาก็เลยจะว่ายน้ำไม่ได้ นะคะน้องไม่ต้องไปหวังดีเอาไก่คุณแม่ไปแช่น้ำดีกว่าเผื่อไก่ร้อนนะคะมาดูอีกทีลอยจมอยู่ใต้น้ำแล้ว อ่ะมาดูทีนี้เราเลี้ยง ไก่เราเลี้ยงเราปลูกผักเราได้อะไรนะคะเราเลี้ยงไก่นะคะสิ่งที่เราได้ก็คือเนื้อไก่ใช่ไหมไหนใครไม่กินไก่ มีไหมลูก ส่วนมากจะไม่ค่อยมีนะคะไก่นะคะสิ่งที่เราได้คือเมื่อโตไปเราอาจจะได้กินเนื้อของไก่นะคะแล้วก็ได้กินไข่ด้วย นะคะ บางคนเลี้ยงเพื่อนำไปขาย คนก็จะมาซื้อเขาซื้อไปทำอะไรนี่ไงเขาซื้อไปเพื่อเอามาถอนขนฆ่าไก่แล้วเอาเนื้อมาไว้ขายให้เรากินนี่ไงคะ นะคะ บางบ้านก็จะนิยมซื้อเป็นตัวเลยมาทำเอง แต่ว่าบางบ้านเขาไม่สะดวกไงคะเขาก็จะซื้อแบบสำเร็จรูปมาเลยนะคะ บางบ้านเขาก็จะไม่นิยมแบบเลี้ยงไก่รอไข่นะคะมันนาน ไปซื้อเอาเร็วกว่าแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะบางคนเขาสะดวกเลี้ยงไว้ขายแต่ส่วนมากเราสะดวกซื้อมากินเลยนะอันนี้ก็คือผลผลิตจากไก่นะคะก็จะได้เนื้อไก่แล้วก็ไข่ ต่อมาผลผลิตจากผักนะคะที่เราปลูกผักได้ก็คือจะได้พวกผักต่างๆเอาไว้ทานปลูกแตงโมก็ได้กินแตงโมปลูกมะเขือเทศก็ได้กินมะเขือเทศปลูกอะไรได้กินอันนั้นนะคะ ปลูกอะไรได้กินอันนั้น อยากซื้ออะไรก็ได้กินอันนั้นนะคะอันนี้คือการปลูกก็เพื่อลดการใช้จ่ายปลูกไว้กินเองนะคะจะได้ไม่ต้องไปซื้อนะคะ ปลูกแค่พอกินก็ได้แต่บางคนปลูกเยอะมีที่เยอะเห็นไหมในภาพนี้ เขามีที่เยอะเห็นไหมคะ มีที่กว้างเขาก็เลยปลูกเยอะเขาสามารถนำไปขายเอามาเป็นเงินได้ด้วยเอาเงินมาไปซื้อในสิ่งที่อยากได้เช่นปลูกผักฉันปลูกเยอะฉันปลูกผักแล้วเอานำผักไปขายฉันได้เงินมาฉันไปซื้อไก่กินดีกว่าประมาณนี้นะคะ ปลูกเยอะเพื่อหารายได้ก็มีบางคนทำเป็นอาชีพเลยอาชีพปลูกผัก อาชีพเลี้ยงไก่อาชีพหาปลานะคะอาชีพหมายถึงว่าทำแล้วเกิดรายได้ นะคะ อาชีพหมายถึงทำแล้วได้เงิน อาชีพเลี้ยงไก่คือเลี้ยงไก่แล้วขายขายแล้วได้เงินมา อาชีพปลูกผักปลูกเยอะเอาไปขายแล้วได้เงินนะคะ
คนต่อมา
อาชีพหาของป่าก็คือไปหามาแล้วเอามาขาย
วาลีอยู่ไหนเอ่ย
อาชีพคุณครูก็คือทำงานแล้วก็ได้เงิน
วาลีออกเสียงคำว่าครีบให้ครูแนทฟังหน่อย
นั่นเอง อาชีพเขาเรียกว่าทำแล้วได้เงิน แต่อาชีพนักเรียนทำแล้วไม่ได้เงิน ได้แต่ความรู้นะคะ
ครีบ
ต่อมาค่ะ อาชีพเลี้ยงปลา การเลี้ยงปลาเราก็จะได้กินปลาใช่ไหม มีใครเลี้ยงปลาแล้วได้กินนกไหมลูก
เพราะว่ามันเป็น
ไม่มีนะ เลี้ยงปลาก็คือได้กินเนื้อปลา
รอเรือนะคะรอเรือ
นะคะ บางทีปลาที่เราเลี้ยงเนี่ย
ดังนั้นถ้าใครที่อยาก
ออกลูกแพร่พันธุ์ออกมาได้เยอะกว่าเดิมอีกนะคะ เราซื้อมาตัวเล็กๆใช่ไหม ตัวประมาณเท่านิ้วก้อยเนี่ย ซื้อมาเลี้ยงเขาก็จะโตขึ้นโตขึ้น ราคาเขาก็จะแพงขึ้นแพงขึ้น ตอนที่เราซื้อมาตัวเล็กๆอ่ะยังไม่มีราคา
ตัวนี้
ดังนั้นเขาก็เลยซื้อมาเลี้ยง เพื่อที่จะได้ให้โตเขาโตขึ้นแล้วนำไปขายเอาเงินมานะคะ ต่อมาค่ะ การปลูกต้นกล้วยตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมมากในโลกออนไลน์ ต้นกล้วยธรรมดาจะยังไม่เป็นที่นิยม แต่ตอนนี้นะคะในโลกออนไลน์ ใครบ้านใครที่มีต้นกล้วยใบด่าง
นักเรียนเราจะเรียน
ก็คือมีสีขาวด้วยใบไม่ใช่สีเขียวอย่างเดียว มีสีเขียวผสมมาหรือว่ามีสีแดงผสมมา ตอนนี้เขาประกาศซื้อต้นละ 4-5 หมื่นเลยนะ บ้านใครมีต้นกล้วยรีบไปดูเลยนะ
ใช่ไหมลูก
บ้านใครมีต้นกล้วยเยอะๆรีบเข้าไปดูเลย มีใบสีขาวไหม
ใบโบกใบบัวนะคะเมื่อวานนี้ในหน่วยการรู้ที่
ครูครับที่ ที่ปลูกต้นกล้วย
บ้านใครต้นกล้วยเยอะๆรีบไปดูเลยนะคะ บ้านใครกล้วยใบด่าง รีบไปประกาศขายเลย เขาซื้อต้นละ 4-5 หมื่นแน่
ว่าเราเรียนไปครั้งเดียวแล้วเราจะ
นะ ต้นกล้วยเราปลูกเราได้อะไรหนึ่ง ได้ลูกกล้วยใช่ไหมคะ ได้กินกล้วย
หลังจากที่เรานะคะได้
นำใบตองมาใช้งานได้อีกคือมาห่
ประโยคแล้วนะคะนักเรียนเรา
อข้าวต้ม ห่อหมกนะคะ แถมดอกกล้วยเนี่ย
ซึ่งแบบฝึกหัด
ดอกกล้วยของเรา
ก็จะทำ ลงไปในสมุดใช่ไหม นักเรียนดูก่อนนะคะ
แป๊บหนึ่งนะ
เวลาที่นักเรียนตีช่องควรตี
ใบกล้วยก็สามารถนำมาห่อใบตองก็ได้ ส่วนดอกกล้วยน้องเคยเห็นดอกกล้วยไหม เขาเรียกว่าปลีกล้วย
ตีช่อง
ดอกสีม่วงๆอย่างเงี้ย นะคะ ก่อนที่จะเป็นกล้วยก็จะเป็นปลีก่อน นะคะ ก็สามารถนำมากินได้นำมารับประทานได้เหมือนกัน
เส้นก่อนนะคะ
นะคะ มาดูการนำผลผลิตของสัตว์และพืชมาประกอบอาหารกัน อันแรกก็คือประโยชน์คือนำมาประกอบอาหารได้นะคะ สิ่งที่เราปลูกเช่น ผักผลไม้ต่างๆสามารถนำมากินได้ สัตว์เลี้ยงก็เหมือนกัน เลี้ยงไก่ก็ได้กินไก่
รบกวน
ได้กินไข่ด้วย เลี้ยงหมูนะคะ ก็ได้กินเนื้อหมูนะคะ ก็คือสามารถนำมาประกอบอาหารได้
ตัวโหลนักเรียนเขียนตัวเลขไว้ก่อน
นะคะ ต่อมา นำไปสร้างรายได้ก็คือนำไปขายได้ เห็นไหม เห็นตลาดไหม
ให้นักเรียนทั้งหมด
เห็นไหมเห็นในตลาดไหม
10 ข้อนักเรียนก็เขียนตัวเลขไว้ก่อน 1
มะพร้าวมะม่วงเขาเยอะเขาก็นำมาขายเพราะเขากินไม่ทันใช่ไหมคะ
2 3 4 5 6 7ไล่ไปเลยจนถึง10แบบ
นำมาขายให้คนซื้อ
เวลาเรามาตีเส้นนะคะหรือว่าเวลาเรามาขีด
นำส้มนำแตงโมนำแอปเปิลต่างๆนะคะมาขายให้เกิดรายได้นั่นเองนะคะ
เราจะได้บรรทัด
ต่อมานะคะ สร้างรายได้ก็คือมันเยอะเกินก็นำมาขาย
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนี้นะคะให้นักเรียนดู
เราก็ได้เงินมานะนำผลไม้ไปแลกกับเงินมานะคะ
แนทมีแบบฝึกหัดแบบมา
นอกจากจะได้กินแล้วด้วยก็ยังได้เงินด้วย
ทำมาให้นักเรียนทำด้วย
ต่อมานะคะนำไปแปรรูปอาหาร
ทำไมถึงต้องให้นักเรียน สะกดคำเพราะอะไร
เช่นมะม่วงสุกๆเนี่ยกินไม่ทันใช่ไหมคะ
อยากให้นักเรียนอ่านเข้าใจ
ดีกว่าปล่อยเน่าเขานำไปกวน
ภาษาไทยขึ้นมา
น้องเคยกินมะม่วงกวนไหม
พอเอาขึ้นมาแล้ว
ที่เป็นแผ่นๆม้วนๆนะลูก
ไม่เคยแต่ว่าเคยเห็นแล้วคุณครูเขากิน
ไม่ เคยเห็นไหม
เคยกิน
แล้วเคยเห็นไหม
ไหม
เคยเห็นหรือเปล่า ใครไม่เคยกินไปลองกินนะ มันจะเปรี้ยวๆแล้วเก็บไว้ได้นานด้วยนะคะ จะรสชาติคล้ายๆมะม่วงนี่แหละ
บรรทัดยาว
แต่เขานำมาทำให้เก็บได้นานมากยิ่งขึ้น ดีกว่าปล่อยมะม่วงลูกนี้เน่าใช่ไหมคะ เขาก็เลยนำมาทำเป็นมะม่วงกวน เพื่อที่จะเก็บไว้ให้ได้กินนานมากยิ่งขึ้น ต่อมานะคะ ลูกชิ้นจากปลา จากเนื้อปลาใช่ไหม มันเยอะกินไม่ทันฉันนำมาทำเป็นอย่างอื่นดีกว่า เช่นทำเป็นลูกชิ้นปลา คุณครูเชื่อว่าลูกๆทุกคนเคยกิน ลูกชิ้นปลาเขานำปลามาทำนะคะ จากที่ ปลาเนี่ยกินไม่ทัน ฉันได้มาเยอะเกิน ฉันทำเกษตรกร ฉันทำอาชีพเลี้ยงปลา นอกจากฉันจะขายแล้ว นอกจากฉันจะขายปลาตัวเป็นๆ ฉันสามารถทำอย่างอื่นขายได้อีก คือทำเป็นลูกชิ้นก็ได้ นะคะ จากขายปลาตัวเป็นๆ ทำเป็นเนื้อปลาขายก็ได้ ทำปลาแดดเดียวขายก็ได้ ทำปลาแห้งขายก็ได้
ใช่ค่ะวันที่วันที่ 1 เดือนใหม่ไงลูก
คุณครูว่าอาชีพเลี้ยงปลาเนี่ย สามารถทำได้หลายอย่าง
วันนี้เป็นวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ
ปลาแห้งปลาแดดเดียว ปลาทอดกรอบ ปลาส้มนะคะ ลูกชิ้นปลาได้อีก ทำได้หลายเมนูนะปลาเนี่ย ซึ่งคุณครูเป็นคนชอบที่ชอบกินปลา
เดือนมิถุนาลงท้ายด้วยอะไร ลงท้ายด้วยลบใช่ไหมเราเรียนกันไปแล้วนะคะในเรื่องของปฏิทินวิชาประวัติศาสตร์
อันนี้ก็เป็นการปลูกผักไว้รับประทาน คุณครูน่าจะมีโปรเจกต์ไว้ให้ลูกๆทำอยู่
ถ้าลงท้ายด้วยลบจะมีแค่30วัน
อ่ะ ทีนี้หยิบเล่มผู้หญิงขึ้นมา
แต่เมื่อไหร่ที่เดือนลงท้ายด้วยคมมันจะมีทั้งหมด31วัน
หยิบเล่มผู้หญิงล้างจานขึ้นมา เปิดไปหน้าที่34ค่ะ วันนี้ยังไม่ต้องไปปลูกถั่วเขียวนะ ยังไม่ได้สั่งนะ บางคนไปบอกคุณพ่อคุณแม่นะ คุณครูยังไม่ได้สั่งนะลูกนะ แค่เกริ่นนำไว้ก่อนนะคะ ว่าอาจจะสั่ง เกี่ยวกับการเก็บคะแนน แต่ตอนนี้ยังไม่ได้สั่งนะคะ ยังไม่ต้องไปปลูกถั่วเขียวนะ ลูกๆเปิดเล่มผู้หญิงนะคะ เล่มผู้หญิงกำลังล้างจาน เปิดไปหน้าที่34ค่ะ เปิดไปหน้าที่34 เขาถามว่านักเรียนจะเลือกสัตว์เลี้ยงชนิดใดเพื่อให้ได้ประโยชน์มากที่สุด
จะทำแบบฝึกหัด
นักเรียนจะเลือกสัตว์อะไรนะเพื่อให้ได้ประโยชน์มากที่สุด ถ้าเป็นลูกๆลูกๆจะเลี้ยงอะไร ถึงจะได้ประโยชน์มากที่สุดอะลูกๆจะเลี้ยงอะไร
ปลาได้ไหมคะ
เลี้ยงอะไรนะ
ปลา
ปลาได้เลี้ยงได้ค่ะ
ที่ตอนเลี้ยงปลาปลาจะเอาไปให้แมวที่บ้านกิน
นะได้นะคะเลี้ยงปลานะ เลี้ยงหมูก็ได้เลี้ยงไก่ก็ได้แล้วแต่ลูกๆเลือกเอาเลยเช่นบางคนเลี้ยงปลา
จะเลี้ยง เลี้ยงหมูหมา
เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะที่
แล้วแต่เลยเขียนเลย
ไปเนี่ยแม่จะเน้นให้นักเรียนอ่านเยอะๆ
เลี้ยงปลา
เดี๋ยววันนี้
บางคนเลี้ยงไก่
มาให้นักเรียนได้
นะคะเลี้ยงได้หลายอย่างลูก
เป็นประโยค
เลือกเอาหนึ่งอย่างถ้าเป็นครูฝนครูฝนจะเลี้ยงอะไรดีอะเลี้ยงทุกอย่างเลยถ้ามีพื้นที่นะคะ
เคยอ่านมาจาก ตัวสะกด
เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูนะคะ
วิชาการ
เลี้ยงวัวนะคะ
จะให้ดูในสมุดเลยไม่ให้เขียนเลยจะให้อ่านอย่างเดียวทั้งคาบ แล้วก็จะให้อ่านทุกคนด้วยวันนี้
นักเรียนจะเลือกสัตว์เลี้ยงชนิดใดเพื่อได้ให้ประโยชน์มากที่สุดเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่นะคะ
ดีเนาะนักเรียนจะได้อ่านหนังสือออก
เลือกเอาว่าจะเลี้ยงอะไร ไหนใครเลี้ยงอะไรบ้าง ข้าวหอมเลี้ยงอะไรนะ
วัวค่ะ
เลี้ยงวัวเพราะอะไรถึงเลี้ยงวัวเล่าให้คุณครูฟังก่อนต้องมีเหตุ เพราะว่าได้กินทั้งนมแล้วก็กินเนื้อวัวได้ไหม
กินเนื้อวัวก็ได้ค่ะ บ้านเราไม่กิน
นะ เนาะบ้านหนูไม่กินแต่ที่อื่นสามารถกินได้นะ หมายถึงว่าเราเลี้ยงวัวเนี่ยเราสามารถกินทั้งนมวัวก็ได้นะคะแล้วก็สามารถนำเนื้อวัวเนี่ยไปบริโภคได้ด้วยนะคะในใครเลี้ยงอะไรอีก
หนูเลี้ยงไก่ค่ะ
น้องไนท์เลี้ยงไก่เพราะว่าอะไรคะ
หนูเลี้ยงไก่ ค่ะเพราะว่าได้กิน
การให้นักเรียนเนี่ย
ไข่ด้วยค่ะ
ได้กินไข่
หนูเลี้ยงไก่
ต้อง
เป็นไข่ดาวได้ด้วยหนูชอบกิน
เป็นทั้งเนื้อไก่นะคะกินเนื้อได้ด้วยแล้วก็เป็นไข่ได้ด้วยนั่นเองนะคะ
ใจเลี้ยงกบ
ในใครเลี้ยงต่างจากนี้อีก
ของอากัน
แยกส่วนประกอบของคำได้
ของอากัน
นะคะต้อง
มีไก่กับปลาค่ะเอาไว้กินได้
โอเคเอาไว้กินนะคะเอาไว้ขายก็ได้ใช่ไหมลูกเอาไว้ขายก็ได้เอาไว้กินเองก็ได้
หนูมี ไก่กับปลาค่ะ
นะคะจะเรียนในการ
จุใจเลี้ยงอะไรนะ
เรียนนะคะในการ
เลี้ยงกบ
เลี้ยงกบเพราะว่าอะไรลูก
แล้วก็ วัวค่ะ
ดังนั้นไม่ต้องสงสัยนะคะ
เลี้ยงกบเพราะว่าอะไรจุด
ได้
กินได้แล้วทำอะไรได้อีกนอกจากกินได้
นักเรียน
ขายได้ไหม
แยกองค์ประกอบของคำบ่อย
เอาไปขายได้ไหมได้นะ
ป.1 ไปจนถึงป.6
ไหนใครเลี้ยงอะไรอีกมีไหมมีต่างจากนี้ไหมมีกบมีปลามีวัวแล้วมีอะไรอีก
นี่เลี้ยงปู นี่เลี้ยงปูครับ
เลี้ยงหมูเพราะว่าอะไรอาร์ตี้
เลี้ยงปู
เลี้ยงปูเพราะว่าอะไร
เพราะว่า มัน
กินได้ไหม
มันกินได้
แล้วเอาไปขายได้ไหม
ขายได้
เกิดรายได้ใช่ไหมลูก
ใช่ขายได้ขายได้เหมือนปูม้าเลย
ขายเหมือนปูม้าเลยแล้วก็คนต้องการเยอะด้วยใช่ไหมอาหารทะเล
ใช่
อ๋อเก่งมาก
ใช่
เป็นครูฝนครูฝนจะเลี้ยงกุ้ง
การเอามาเปิดทำแบบเนี้ย
ใช่ครูฝนอยากเลี้ยงกุ้งมาก
ไม่ใช่ดิ นี่อย่างเงี้ย
เพราะครูฝนชอบกินกุ้ง กับปลาหมึกแต่ปลาหมึกไม่สามารถเลี้ยงได้จริงๆมันอยู่ในน้ำเค็มเนาะแต่กุ้งเนี่ยมีกุ้งน้ำจืดด้วย สามารถเลี้ยงได้
กุ้งเต้นเหรอครับ
ไม่ใช่ กุ้งน้ำจืดสิ
กุ้งอะไร
จะมาเลี้ยงทำไมกุ้งเต้น กุ้งไม่ต้องเดี๋ยวครูฝนเต้นเองกุ้งไม่ต้องเต้นค่ะครูฝนเต้นเอง เสร็จย่างอ่ะเสร็จแล้ว เตรียมสีขึ้นมา สีไม้ค่ะลูก สีไม้ดีกว่าจะได้ไม่เลอะ สีเทียนเราเอาไว้เรียนวิชาทัศนศิลป์ก็พอเตรียมสีไม้ขึ้นมา อย่าเพิ่งระบายนะฟังคำถามก่อนว่าเขาให้ระบายอะไร ระบายมั่วไม่ได้นะระบายมั่วมาผิดนะจะตรวจให้ผิดปากกาสีแดงใหญ่ๆเลย เขาบอกว่าให้นักเรียนระบายสี ภาพที่เป็นงานเกษตรระหว่างภาพบนกับภาพล่างอันไหนคืองานเกษตรคะ ภาพไหนบนหรือล่างอันไหนคืองานเกษตร เห็นไหมหน้า35
ข้างล่าง
ฟังดีๆฟังก่อน งานเกษตรค่ะ ภาพไหนคืองานเกษตร
ข้างบนค่ะ
ข้างบนนะการเลี้ยงไก่คืองานเกษตรข้างล่างคืออะไรคือการไปเที่ยวตลาดไม่เกี่ยวนะคะนั่นเขาไปช้อปปิ้ง ไม่เกี่ยวกับงานเกษตรเลย นะคะแสดงว่าข้างบนเนี่ยคือภาพงานเกษตรให้ลูกๆระบายสีภาพด้านบนตามใจตนเองระบายให้สวยงามอย่าระบายมั่วซั่วมา ข้างล่างระบายไหม ข้างล่างระบายไหม ไม่นะห้ามระบายภาพข้างล่างเด็ดขาดเพราะว่าข้างล่างไม่ใช่ภาพงานเกษตร ห้ามระบายนะคะไม่ต้องระบายห้ามขีดกากบาทเหมือนคุณครูด้วยไม่ต้องทำอะไรเลยข้างล่างอะ ระบายแค่ด้านบนคืองานเกษตร ก็คือการเลี้ยงไก่การเลี้ยงไก่ก็คืองานเกษตรแต่การไปจ่ายตลาดไม่ใช่นะคะดังนั้นเราจะไม่ระบายภาพข้างล่างเราจะระบายภาพด้านบน นะคะระบายให้สวยงาม
เดี๋ยวคุณแนทเปลี่ยนฟอนต์
ระบายการเลี้ยงไก่นะคะระบายภาพแรกให้สวยงาม อย่าระบายออกนอกเส้นค่อยๆฝึก วิธีการระบายสีมี2วิธีมี3วิธี 1 ขึ้นบนลงล่าง 2 แนวเฉียง 3 เป็นเส้นขดมีแค่นี้ค่ะวิธีการระบายสีไม่มีเทคนิคไหนสอนให้ระบายสีตัดกัน ระบายไปในแนวเดียวกัน อย่าตัดเส้น ค่อยๆทำไป คนนี้เสร็จแล้วนะ ลูกดูหน้าที่36ด้วยอีกหน้าหนึ่ง เนี่ยเห็นไหมเขาให้ระบายสีเหมือนเดิมอันไหนคืองานเกษตรนะคะ ก็คือภาพ1หรือภาพ2พี่เพชร ภาพไหน1หรือ 2ใช่ก็ให้ลูกๆระบายสีเหมือนเดิม
ข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่ง
ทำรอเลยค่อยๆทำไปค่ะ เพราะว่ายังไงวันนี้คุณครูจะให้ลูกทำเป็นการบ้านในคาบการบ้านอยู่แล้วการระบายสีเรื่องงานเกษตรนะคะข้างล่างเป็นการตัดผมไม่ใช่เกษตรนะคะอันนั้นเป็นอาชีพเสริมสวย ส่วนหน้าที่37นะคะลูกๆอย่าเพิ่งทำเดี๋ยวเราเอาไปไว้ทำตอนช่วงคาบการบ้านแล้วกันตอนนี้ให้ระบายแค่2ภาพก็คือภาพทำนาแล้วก็ภาพเลี้ยงไก่นะคะระบายให้สวยๆด้วยอย่าระบายเส้นตัดกัน อย่าระบายออกนอกกรอบ ต้นข้าวก็คือต้องสีเขียวนะคะไม่มีสีชมพูเนาะต้นข้าวเนาะ อันนั้นเขาดำนานะคะเป็นอาชีพหนึ่งนะคะสำหรับเกษตรกรก็คืออาชีพทำนา นะคะเป็นอาชีพหลักของคนไทยนะเขาเรียกว่าชาวนานี่เป็นสันหลังของชาติ
เสร็จแล้วค่ะคุณครู
โอเคค่ะ ไหนขอดูหน่อยข้าวหอม ดำนาสีอะไร
เสร็จแล้วค่ะคุณครู
อีกหน้าหนึ่งอ่ะลูกขอดูด้านหน้าหน่อยค่ะ โอเค ไก่สีอะไรคนสวย <laughs>
ไก่ตัวที่สามหน้าสีทอง
ชื่ออะไรไก่น้องอ่ะ โอเคค่ะพี่จูใจ ตั้งชื่อยัง
ที่บ้านยายอ่ะเขามีไก่ไข่แจ้
ไก่แจ้ไก่น้อยเหรอ เดี๋ยวนั่งรอเพื่อนสักครู่หนึ่งนะคะ ข้าวหอมทำอีกหน้าหนึ่งได้เลยนะคนที่เสร็จแล้วอ่ะลูกคนที่เสร็จแล้วทำหน้านี้ต่อได้เลยเนี่ย ระหว่างภาพแรกกับภาพที่สองเย็บผ้ากับเก็บผักอันไหนคือเกษตรคะ
เก็บผักครับ
เก่งมากครับอาร์ตี้ก็คือเก็บผักให้ระบายสีด้วยนะคะจะได้เสร็จทีเดียวเลยละกัน เกี่ยวกับวิชาการงานนะ เราจะได้ระบายสีทีเดียวก็คืออาชีพต่อมาคือเก็บผักเย็บผ้าไม่ใช่นะคะ เย็บผ้าไม่ใช่เกษตรนะคะ ปลูกผักขายเลี้ยงผักเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ เลี้ยงหมูเลี้ยงวัวนะคะอันนี้คือเกษตรทั้งสิ้น การหาปลาก็เป็นเกษตรนะคะลูกทะเลค่ะทางทะเลเพราะว่าส่วนมากพื้นที่ที่อยู่ใกล้ทะเลเขาจะไม่ค่อยนิยมทำเกษตรกันนะคะจะไม่นิยมปลูกผักเพราะว่าพื้นดินของเขาเค็มนะคะเพราะอยู่ใกล้น้ำทะเล ดังนั้นอาชีพของเขาก็จะเป็นอาชีพหาปลาหาอาหารทะเลหากุ้งหาปลาหมึกนะคะมาขาย ก็เป็นเกษตรเหมือนกัน เพราะว่าเขาไม่ค่อยมีพื้นดินเนาะเขาจะเป็นแต่พื้นทะเล
หาปูปลากระเบนกับปูด้วยครับ
ครับ
ทะเลมีปลากระ
ทำหน้านี้ด้วยนะปลูกผักนะคะอาชีพปลูกผัก
คุณครูครับเสร็จครับ
โอเคเสร็จแล้วเก็บได้เลยครับลูก เสร็จแล้วเก็บอุปกรณ์ได้เลย
เสร็จแล้วครับ
ครับเสร็จแล้วเก็บอุปกรณ์ได้เลยลูก
ใจเสร็จแล้วครับ
ครับ โอเค ผักเหี่ยวเหรอเตชินสีเหลืองเชียว ผักเหี่ยวเหรอลูกหนูไม่ค่อยรดน้ำหรือเปล่า ผักหนูเหลืองเลยนะ ตอนนี้เหลือเวลาอีก5นาทีนะคะครูฝนก็จะได้ปล่อยลูกๆไปพักรับประทานอาหารนะคะ
เสร็จแล้วค่ะคุณครู
โอเคเสร็จแล้วเก็บอุปกรณ์ได้เลย โอเค ผักให้มันน่ากินหน่อยไม่ใช่เหลืองอ่อยงั้นคุณนึกว่าผักเหี่ยว
นะคะ ก็จะหมดเวลาในรายวิชาภาษา
พี่เตชินรู้เปล่าว่าคือผัก รู้นะอ๋อ ผักบ้านเตชินอาจจะเหี่ยวนิดนึงนะคะ
เสร็จแล้วค่ะคุณครู
โอเคใครเสร็จแล้วเก็บได้เลยลูก
นี่ค่ะ
ค่ะโอเค
ประกอบเพลงเนี่ย
สวยมากห้องนี้ระบายสีค่อนข้างดีนะ
จำได้ไหมครั้งที่แล้วเราเต้นเพลงอะไรกันไป
พยายามอย่าระบายให้ออกนอกกรอบนอกเส้น อย่าทำมั่วซั่วมา อย่าระบายเหมือนอนุบาล
เพลงอะไรนะเพลงเก๋ใช่ไหม
ไม่รับตรวจฉีกทิ้งดีไหม สามารถฉีกทิ้งได้หรือเปล่าทำไม่สวยเนี่ย เวลาทำงานนะจะต้องให้เกียรติผู้ตรวจด้วยนึกด้วยว่าผู้ตรวจจะมองเห็นแล้วเขาจะชอบหรือเปล่า
ใครเสร็จแล้วนะคะเก็บ สมุดได้เลยนะคะเหลือเวลาอีก4 นาทีคุณอนุญาตให้ไปทานข้าวได้นะคะ
เวลาทำงานมาต้องนึกถึงคนที่ตรวจงานด้วยนะคะลูก
ใครที่ยังไม่เสร็จ ใครที่ยังไม่เสร็จเดี๋ยวคุณนายจะเปิด
ว่า คุณครูเขาจะคิดยังไงนะฉันทำดีหรือเปล่า
สไลด์นี้ไว้ให้นักเรียนนะนักเรียนเขียนตอบให้เสร็จนะคะไปทานข้าวก่อนเขียนตอบให้
ฉันทำสวยไหมเนี่ยคุณครูจะด่าฉันไหม คุณครูจะชื่นชมไหมนะคะเวลาทำงานนึกถึงคนตรวจด้วย ทำสวยถ้าคิดว่าตัวเองทำสวย คุณครูเขาก็จะชื่นชม แต่ถ้าทำไม่สวยมาคุณครูบ่นตั้งแต่เมื่อวานจนวันนี้ยังบ่นไม่เสร็จเลย
ข้าวได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันเวลาเที่ยง 20นักเรียนห้ามเบรกนะ
อ่ะลูกๆคะ เดี๋ยวคุณครูจะต้อง ปล่อยให้ลูกๆไปพักรับประทานอาหารแล้วนะคะอ่ะมาจ้องหน้ากันก่อนเร็วเบบีน้อย หมดเวลาแล้วค่ะลูกๆค่ะเดี๋ยวคุณครูจะปล่อยลูกๆไปพักรับประทานอาหารนะคะเจอกันอีกทีในช่วงบ่ายนะลูกนะไปพักรับประทานอาหารได้เลยค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย